เจริญพรญาติโยม ตอนนี้ได้ เดินทางมาถึงยัง ที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยขอธงอยู่แล้วเนาะธงเพียง ที่ ตีนดอยสุเทพเนาะขณะนี้เวลา ตีห้าปลายแล้วนะ โอ้ศูนย์นาฬิกาศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์นาฬิกาพอดี อ่าก็ตั้งใจไว้ว่าตีห้าจะเดินขึ้นดอยเนาะตอนนี้ก็มามาถึง ถึงสถานที่แห่งนี้ตีห้าแล้ว ก็จะเดินขึ้นไปบนพระธาตุดอยสุเทพ คาดหมายว่าจะถึงตังบนประมาณสัก เก้านาฬิกานะก็บอกว่าร่างกายกำลัง จะเดินไปถึงประมาณเวลานั้นได้ก็ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนติดติดตามมาจาก พระธาตุพนม อำเภอพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะก็เป้าหมายของเขาก็คือเดินขึ้นพระธาตุดอยสุเทพ ไปกราบไหว้สาพระธาตุดอยสุเทพเจ้าเรียบร้อยเสร็จสิ้น ที่พระธาตุดอยสุเทพจากนั้นก็จะได้เดินทางกลับลำปางต่อไป อนุโมทนาขอบคุณเอาบุญธุดงควัตรครั้งนี้มาฝากทุกท่านทุกคนเด้อ บรรยากาศเจ้าๆที่อันลานอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย อ่าก็สงบเงียบนะว่ายังบ่มี ยังบ่มีผู้คนมานักหลายเด้อ อ่ายังบ่มีไผขึ้นมาเด้อไอ้ อ่าแห่มสกกรรมจากแถวนี้ก็จะคลาคำไปด้วย พุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสปฏิปทาของครูบาเจ้าศรีวิชัย ที่ได้ ได้นำศรัทธาญาติโยมเพื่อสร้าง พระ ถนนเนาะถนนขึ้น พระธาตุดอยสุเทพ ถ้าบ่มีถนนขึ้นพระธาตุดอยสุเทพ ความสะดวกสบายต่างๆที่จะขึ้นพระธาตุดอยสุเทพคงบ่มีสถาน ทุกวันนี้ก็อาศัยบุญญาบารมี ที่ครูบาเจ้าท่านได้ สร้างได้ทำไว้แต่ อดีตปางก่อนนั้น กับผู้มีส่วนร่วมทั้งหลายนะถึงพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา จน ปัจจุบันนี้มีถนนหนทางขึ้น ลง สะดวกสบาย ทำให้คนทั้งหลายได้มีความสะดวกสบายในการเดิน ในการวิ่งในการทำกิจกรรมต่างๆ มีนักวิ่งเอ่ยนักปั่นเอ่ยเจริญพรปั่นเนาะ ปั่นขึ้นดอยก่อ
ครับวันนี้
อ๋อล้อหมูเนาะอ๋อปั่นปั่นบอยก็ขึ้นดอย
ก็อาทิตย์ไหนสองวันสามวันครับผม
โอ้สุดยอดเลยนี่แข็งแรงปั่นขึ้นดอยได้นี่อันนี้จะเดินขึ้น
แล้วแต่ อ๋อ
เดินมาจากพระธาตุพนมแล้วก็จะไปถึงพระธาตุดอยสุเทพทำโครงการช่วยเหลือละอ่อน
ครับครับ
จ้ะจ้ะสาธุนะ
ครับผม
ป้าป้ากันบนพุ่นนะ สาธุสาธุ
จะเดิน
วิ่งเหรอ
จะเดินไปทางไหนครับ
เดินขึ้นดอย เดินขึ้นดอยเดินมาจากพระธาตุพนมป่ะ
ผมพระธาตุพนมก็เลยอ่ะ
จ้าวันนี้วันที่ เดือนกับแหมสองวันละ
อ๋อเดินแค่สองวัน
เดินไปอ่ะ
อ๋อ
เดินจากวันที่หนึ่งพฤษภามา
พระธาตุพนมมาเลย
พระธาตุพนมค่ะ ก็วิ่งกะวิ่งไป
แต่
บ่อยก็
ให้วิ่งมาได้เดินให้ได้เดิน
โอ้ได้เดินเดิน
เพราะว่าหัวเข่าไม่ค่อยดีแล้ว
โอ้อ่าดีนะ
แต่ก่อนวิ่งนะแต่ก่อนก็วิ่งขึ้นเป็นประจำ
นะ อายุหมออีนี่เดินเอาเถอะ <laughs> มันกระแทกอ่ะ
<laughs> ห้ากับ มันกระแทก
เขาเออเขาอันวิ่งนี่มันกระแทก
แต่ก่อนวิ่งมาราธอนวิ่งอะไร
เออ
เดี๋ยวมาได้
โอ้
แบบว่าเดินที่มัน
ก่อนทำงานอยู่ไหนไฟฟ้ากะ
นี่วันที่อยู่ฟ้าให้อยู่อันที่หงยาครับ
อ๋อหมูอันอ๋อหมูหงยา หงยานี่ก็ผมออกกำลังกาย
เราจะไปพักที่ไหนวัดตรงไหน
วันนี้อันเดินขึ้นไปถึงบนแล้วก็ เสร็จภารกิจแล้วก็จะลงมาพักที่ฝ่ายหินก่อนป่ะ
อ๋อว่าสักหนึ่งเลย
วันพุธก็จะเดินกลับมัน ลำปาง
รับลำปางอ๋อ
เขาอยู่ลำปางป่ะ
อ๋อ
อยู่วัดบรรพตสถิต
อ๋อครับ
บรรพตสถิตลำปาง
แล้วไปพระนมนี่ไปเดินไปกันที่ไหน
เอออันตอนไปนี่ให้เราอ่อนไปส่ง
อ๋อ
คนขับรถไปส่งแล้วก็เดินกลับ
อืม
ไปวันเดียวกลับมาเดินไป
กลับมาเดิน
<laughs>
แล้วเดินมาเรื่อยๆเลย
เดินมาเรื่อยๆ
แล้วแล้วข้ามกับพักที่วัดก็
คำตีปลาจ้าพ่องหนทางตั้งเลื่อนว่างพ่องปลาจ้าพ่อง
อืม เพราะเราเหมือน โพสต์ไปได้มาเจอ
ฮะมีเหรอ
เอาเอามีนี่เดี๋ยว
อ่า
สองร้อยกิโล
ได้อยู่ มันเดินเดินเขาผมได้เดินตามนี่นะมาอยู่สะ ได้ปันปันกว่าโลอ่ะ
ฟันก็รอ
ใช่ ปันกว่าโล ปันประมาณปันสิบ ถึงบนนี่ปันประมาณปันสิบกว่าโล
มันสุดเลย
อันเดินเจ้าเจ้าน้อยมันจะห่อนเอง แต่วันนี้ถ้าจะอื้อจืดอย่างเงี้ย
ให้เป็นให้กันให้เป็นคนบ้าง
ทุกวันจะเดินประมาณหกโมงป่ะ ออกหกโมงเพราะมันจะสว่างแล้วเนาะ
ครับ
แต่ที่นี่ วันนี้นี่จะเอาเจ้าหน่อย ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
เจ็ดสิบสองครับ
ฮะ
เจ็ดสิบสอง
แข็งแรงแต่ เป็นคุณหมอเนาะ
เออครับ
โอ้ คุณหมอแข็งแรงแต่ ถ้าถ้าเอารักษาสุขภาพดีมันก็นี่น่ะเนาะ
ครับครับ
เออถ้าออกกำลังกายอย่างตลอดนี่โอเค ปกติจะเดินปีหนึ่งสักสองเดือนสามเดือนแต่ปีนี้เวลามันจวนจำ เวลาช่วงออกภาษาก็ไม่ได้เดินนี่นะ
ครับ
ทำกิจกรรม
อ๋อ
ตู้จัดรายการวิทยุด้วยพอแล้วก็มี แฟนคลับครูบาอาจารย์ที่เปิดนั้น ทำกิจกรรมต่างๆต้องไปช่วยเปิดนี่เนาะ
ครับ
มันก็เลยทำให้เขาอัน มีเวลาเป็นส่วนตัวน้อยลง
อืม
แต่โครงการนั้นเดินนี่เดินทุกปี
เรื่องทุกปี
เพียงแต่ว่าบางปีมันเดินได้น้อยนะ
ครับ
ปีนี้ถือว่าเดินได้น้อยเดือนเดียว
โอเค
ความอ้วนยังพอลด <laughs> สบายสบายอยู่
เดินนักๆพอดีนะร่างกายแข็งแรง
ใช่ถ้าถ้าสามเดือนนี่มันยุบเลยนะ
ยุบเลยอะฮะ
ใช่คลิปปุ่มคลิปปุ่มยังลงมาละ
อืม
อันนี้มันได้แค่ เดือนเดียวอ่ะ มันต้องเดินต่อเนื่องเดินวันค่ำวันค่ำ
เออครับ
เขานี่จะพักประมาณถ้าห่อนี่เนาะเดินเดินประมาณสัก อ่า ตอนเจ้านี่จะเดินประมาณสิบกว่ากิโล
ครับ
สิบสิบเจ็ดสิบแปดกิโล
อืม
ตอนบ่ายก็เดินแหมประมาณสักสิบกิโลเองนะ
อ๋อฮะตอนนี้ก็ไปก่อนนะ
เออ แล้วก็ห้อมพักเหมือนพักประมาณสามนาทีพาแห้งแล้วก็ เดินต่อ
อืม
ผ้าแห้งแล้วก็เดินต่ออีกมันเหมือนกับเราทำต่อเนื่องเนาะ
ครับครับ เจอฝนได้ยังพ่อเหรอ
เจอฝนเจออย่างของเขามีกฎหรอ
อืม
ฝนตกอะถ้ามันตกนักก็ยังถ้ามันตกปล่อยๆกับกดกลางไป
อืม
เดินต้นเดียวมันหม่อนไปหน่อย
อันนี้เนาะ
ไปเลยเลย
วิเวกมันไม่ต้อง คุกคีแล้ว
ใช่ ทุกปีก็มาเดินขึ้นดอยทุกคนอ่ะ
นะฮะ
แต่ว่าปีนี้บ่ได้เขาไปเขา
วิสาขะมันเนี่ย
เออวิสาขะอยู่ปุ่นน่ะอยู่ ที่อัน วัดขอนวัดขอนซุง ทุ่งเสลี่ยมบน
อ๋อ นี่จะคืนกับที่ฝนตก
อืม
ถ้าจะคืนกับอยู่วัดของเนี่ยเหรอฮะวัดฝายหิน
ก็มาถึงกลับมาถึงฝ่ายหินท่านจะคืน